กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมนายแพทย์พลเดช ปิ่นประทีปสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ จากรายงานของสภาพัฒน์ซึ่งตั้งอยู่บนฐานของแผนปฏิรูปประเทศ สิบสอง แผนนะครับ หกสิบเก้า ประเด็นปฏิรูป สองร้อยแปดสิบห้า โครงการนะครับ ก็ผมขออนุญาตมองจากคนวงนอกนะครับ มองแบบผิวๆมองในแบบที่เป็นเปลือกนอกนะครับเพราะไม่รู้จริงนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ดูแลรับผิดชอบในแผนปฏิรูปใดหรือแผนใดแผนหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับแต่ว่าด้วยความสนใจติดตามเนี่ยก็จะขออนุญาตมองจากคนนอกวงนอกนะครับ ยังไงก็ตามครับผมพยายามจะเอา สี่มิติครับเข้ามาประกอบกันในการที่จะประเมินความก้าวหน้าของแผนปฏิรูปประเทศทั้ง สิบสอง แผนนะครับ ประการที่หนึ่งผมจะดูความยากง่ายของปัญหาประเด็นนั้นๆนะครับ ประการที่สองผมจะดูว่าสถานการณ์จริง ในปัจจุบัน ของประเด็นปัญหานั้นๆนะครับดูทั้งความรุนแรงความสลับซับซ้อนของปัญหา ประการที่สามผมจะดูความก้าวหน้าของกิจกรรมโครงการต่างๆเมื่อเทียบกับระยะเวลาตามแผนปฏิรูปนะครับ และก็ประเด็นที่สี่ผมจะดูความคิดเห็นมุมมองของเพื่อนกรรมาธิการที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆโดยตรงนะครับ จากสี่ประเด็นนี้เนี่ยสี่มิติผมได้มองเห็นภาพของภาพรวมนะครับของขบวนการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศทั้งสิบสองแผนนะครับสามารถแบ่งได้เป็นสี่กลุ่มครับ ดังที่ผมจะแสดงใน PowerPoint นะครับ กลุ่มที่หนึ่งผมประเมินว่าเป็นกลุ่มที่มีความล่าช้า เพราะว่ามีอุปสรรคปัญหามากนะครับมีอยู่สองแผน <coughs> อันแรกเป็นแผนปฏิรูปที่หนึ่งในด้านการเมืองครับ เพราะว่ายังขาดหน่วยงานที่รับผิดชอบ ที่เป็นหน่วยแบบเฉพาะทางนะครับ หลายโครงการจึงไม่ได้รับงบประมาณและก็จึงไม่ได้ทำ บางโครงการที่มีผลลัพธ์ก็ไม่สะท้อนสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ต้องการในแผนปฏิรูปนะครับ อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ทางการเมืองที่ในขณะนี้เนี่ย รุ่มร้อนจนเดือดพล่านเลยนะครับทั้งในสภาและนอกสภา ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งนี้ก็ได้ปลุกสังคมไทยครับ ให้เกิดกระแสความตื่นตัวและจิตสำนึกทางการเมืองแบบใหม่ เป็นการปลุกจิตสำนึกของประชาชนครั้งใหญ่ทั่วประเทศนะครับ อีกด้านหนึ่งนั้นบัดนี้ได้มีภาคพลเมืองกลุ่มหนึ่งครับได้ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมทางการเมืองในเชิงสร้างสรรค์นะครับขณะนี้มีเครือข่ายสภาประชาสังคมไทยจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ได้รวบรวม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย รายชื่อ เสนอกฎหมายร่างพระราชบัญญัติเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยพศอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพศนะครับ ขณะนี้เนี่ยกฎหมายฉบับนี้ได้ล่าช้ากันมานาน แต่ว่าภาคประชาสังคมเนี่ยได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ยื่นรายชื่อต่อประธานรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในฐานะทัศนะส่วนตัวของผมนะครับผมมองปัจจัยที่สำคัญที่จะคลี่คลายสถานการณ์วิกฤตทางการเมืองในขณะนี้เนี่ยไปสู่การปฏิรูปทางการเมืองได้นะครับผมมองว่ามันมีอยู่สามปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยคือการมีหลัก หลักในเรื่องของนิติรัฐที่เข้มแข็ง ประเด็นนี้อยู่ในวิสัยที่จะต้องทำนะครับแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับประการที่สองการมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพครับ และมีการจัดการปัญหา วิกฤตได้นะครับ ประการที่สามเนี่ยการมีพลังทางสังคมที่สร้างสรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาลทั่วประเทศนะครับตรงนี้ดูจากผลโพลที่ออกมาเนี่ยเห็นกระแสบางประการในเรื่องนี้นะครับ เมื่อดูทั้งสามส่วนนี้แล้วผมคิดว่า องค์ประกอบทั้งสามส่วนเนี่ยกำลังมาบรรจบกัน ดังนั้นถ้าหากว่าประเทศเราสามารถก้าวผ่านวิกฤตทางการเมืองในขณะนี้ไปได้ เราน่าจะไปได้อีกไกลครับ แผนที่สองเป็นแผนปฏิรูปที่สามนะครับในด้านกฎหมายนะครับ โครงการสำคัญตามแผนปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายขณะนี้มีความล่าช้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ถูกประเมินว่ามีแนวโน้มที่จะบรรลุตามพันธกิจในระดับที่ต่ำควรเร่งรัดร่างพระราชบัญญัติจัดทำประมวลกฎหมายและก็กฎนะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้สะดวกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตขออนุมัติการขึ้นทะเบียนนะครับ กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มที่ผมประเมินว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการในขั้นเริ่มต้นนะครับ มีอยู่สี่แผนครับ แผนแรกเป็นแผนปฏิรูปที่สองครับด้านบริหารราชการแผ่นดิน โครงการปฏิรูปกำลังคนภาครัฐในระบบ อีเมนเซอร์ ดูท่าจะไม่บรรลุผลซะแล้วนะครับ การพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและก็การพัฒนาเกตเวย์ในเรื่องของบริการดิจิทัลนะครับเป็นโครงการลงทุนใหม่ ยังต้องรอการตัดสินใจ รอการจัดการทางงบประมาณ และก็ต้องใช้แนวทางทางด้านการตลาดการจัดบริหารจัดการและก็บทบาทของภาคเอกชนมานำภาครัฐนะครับ ในขณะเดียวกันการสร้างสรรค์จังหวัดพันธุ์ใหม่ ก็ยังอยู่ในระยะที่เพิ่งเริ่มต้นในระดับพื้นที่นำร่องไม่กี่จังหวัดนะครับไม่กี่อำเภอแทนที่จะดำเนินการแบบตีหน้ากระดานกันไปทุกจังหวัดนะครับแล้วก็จัดกระบวนการแลกเปลี่ยนกันแบบนั้นจะทำให้ไปได้เร็วกว่านะครับ แผนปฏิรูปที่แปดเป็นด้านการสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ การปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในด้านนี้ยังมีอุปสรรคและมีความล่าช้ามาก การพัฒนาบุคลากรด้านดิจิทัล ให้เป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการหน้าใหม่ยังต้องใช้เวลา รวมยังยังต้องการความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษา แต่โชคดีครับที่การลงทุนที่รอการบุกเบิกใหม่ทั้งในเรื่องของโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ห้าจี และก็ดาวเทียมสื่อสาร โชคดีที่มีภาคเอกชนมาช่วยหนุนเสริมครับทำให้สามารถก้าวรุดหน้าไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แผนปฏิรูปที่สิบครับในด้านพลังงาน เป้าหมายการปฏิรูป องค์กรพลังงานองค์กรด้านพลังงานนะครับก็คือกระทรวงพลังงานและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทั้งหมดอันนี้เป็นงานที่ใหญ่และท้าทายมากครับและที่สำคัญต้องการเจตจำนงทางการเมืองที่ค่อนข้างแรงกล้านะครับ มีประเด็นการปฏิรูปเก้าเรื่องครับที่คณะกรรมาธิการด้านพลังงานได้ให้ความสนใจติดตามนะครับแต่ว่าปรากฏว่ายังมีความคืบหน้าไปไม่มากนะครับเช่นเรื่องของการ มีมี การตั้งกอง พี เอส ซี การจัดตั้งไอ้ One Stop Service ในเรื่องของโรงไฟฟ้าและแก๊สธรรมชาติการจัดตั้งกองเงาในสำนักนโยบาย สำนักนโยบาย และยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับสนสนสนพนะครับ การให้มีกรรมการภาคประชาสังคมเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนะครับ การทำแผน พี ดี พี ใหม่ การย้ายโอนสามหน่วยงานการไฟฟ้านะครับหรือการทำให้หน่วยงานภาครัฐสามารถร่วมลงทุน รวมทั้งการเป็น แอล เอ็น จี Hub นะครับของอาเซียนนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ไทยกัมพูชาครับ แผนปฏิรูป ที่สิบสองนะครับในด้านการศึกษาผมถือว่าก็อยู่ในส่วนนี้นะครับ การปฏิรูปการศึกษาขั้นพื้นฐานประเด็นเด็กเล็กและเด็กก่อนวัย ก่อนวัยเรียนนะครับยังต้องการเร่งรัดในเรื่องของกลไกการขับเคลื่อน แล้วก็การปฏิบัติการนะครับส่วนประเด็นอื่นๆก็ขับเคลื่อนกันไปครับแต่ทว่าการปฏิรูปด้านอุดมศึกษาไม่ปรากฏความคืบหน้าในรายงานนี้เลยนะครับ รวมทั้งเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นกฎหมายแม่ ยังไม่มีวี่แววครับ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการดำเนินการแล้วก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับก็มีความก้าวหน้าไปมีอยู่สามแผนนะครับ แผนที่สี่แผนปฏิรูปที่สี่ครับกระบวนการยุติธรรม โครงการส่วนใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการไปตามแผนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จอยู่ในระดับกลางปานกลางนะครับ ยังมีร่างกฎหมายที่รอการเร่งรัดอยู่อีกสี่ฉบับครับเป็นเรื่องของพรบกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานของกระบวนการยุติธรรมพรบระบบนิติวิทยาศาสตร์พรบ การสอบสวนคดีอาญาและพรบตำรวจแห่งชาตินะครับที่กล่าวกันว่าขณะนี้มีความชัดเจนแล้วแต่ว่าก็ เราก็รอกันอยู่นะครับ แผนปฏิรูปที่เจ็ดคือแผนปฏิรูปด้านสาธารณสุขครับ การระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ได้ทดสอบความแข็งแรงของระบบสาธารณสุขไทยจนได้รับการชื่นชมไปทั่วโลกนะครับ เป็นการยืนยันได้ระดับหนึ่งครับว่าประเด็นปฏิรูปสิบเรื่องสำคัญที่ระบุไว้ในแผนปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุขยังคงมีความสอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่นะครับอย่างไรก็ตามยังพบว่า ไม่ได้มีการนำแผนปฏิรูปไปแปลงเป็นแผนปฏิบัติการนะครับรวมทั้งแผนงานโครงการในระดับ ที่จะดำเนินการเท่าที่ควรนะครับรวมทั้งสิ่งที่เรียกว่าพรบคณะกรรมการนโยบาย สุขภาพแห่งชาติก็ยังมีความล่าช้ามากครับ แผนปฏิรูปที่สิบเอ็ดครับในด้านการป้องกันและปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบนะครับปัญหาทุจริตประพฤติมิชอบยังคงเป็นเรื่องที่ใหญ่มากของประเทศนะครับในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแล้วก็แผนปฏิรูปเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้สูงมากนะครับ แต่ว่าตัวชี้วัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Corruption Barometer นะครับหรือ Trace นะครับก็ยังไม่กระเตื้องทั้งยังมีแนวโน้มที่จะแย่ลงซะอีกด้วยนะครับ ยังมีกฎหมายที่ควรจะเร่งรัดอย่างน้อยหนึ่งฉบับครับพรบที่ว่าด้วยเรื่องเรื่องของข้อมูลข่าวสารสาธารณะนะครับที่เป็นไปตามมาตรฐาน โอ จี พี นะครับ Open Government Partnership นะครับเพื่อจะเปิดทางให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านและก็ชี้เบาะแสการทุจริตครับ กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่สี่ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดำเนินการแล้วเสร็จตามแผนนะครับมีอยู่สามแผนครับแผนปฏิรูปที่ห้าคือด้านเศรษฐกิจ จากการพิจารณาความก้าวหน้าจากตัวอย่าง สี่สิบสอง โครงการสำคัญนะครับพบว่าโดยส่วนใหญ่มีแนวโน้มบรรลุเป้าหมายในระดับที่มากนะครับโครงการดังกล่าวในครอบคลุมทั้งเรื่องการเกษตรการอุตสาหกรรมพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี เรื่องท่องเที่ยว การพาณิชย์บริการ เอส เอ็ม อี เศรษฐกิจฐานรากรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์และดิจิทัลนะครับ แผนปฏิรูปที่หกเป็นด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ การปฏิรูปกฎหมายและกลไกการจัดการด้านทรัพยากรดินน้ำป่าก้าวหน้าไปได้อย่างมากนะครับและกำลังดำเนินการจัดการกับปัญหาในระดับพื้นที่และรอการเก็บเกี่ยวผลสัมฤทธิ์ครับจากภาคสนาม อย่างไรก็ตามครับยังมีประเด็นใหญ่ที่จะรอการผลักดันกฎหมายและการ ในระดับของอนุบัญญัตินะครับอีกเป็นจำนวนมากครับ ทั้งด้านทรัพยากรทางบกทรัพยากรทางน้ำทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งแวดล้อมและระบบการบริหารจัดการครับ สุดท้ายครับแผนปฏิรูปที่เก้าคือการปฏิรูปด้านสังคม มีการผลักดันกฎหมายสำเร็จไปแล้วเป็นจำนวนมากครับและกำลังมีการจัดทำกฎหมายในระดับรองให้ครบถ้วนอย่างไรก็ตามครับยังมีประเด็นที่ทางกรรมาธิการสังคมเนี่ย ได้กล่าวไว้ก็คือว่ามีประเด็นที่ต้องเอาใจใส่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตามให้มีกลไกในการขับเคลื่อนนะครับและการบริการที่มีคุณภาพสำหรับประชาชนสำหรับหน่วยต่างๆที่เป็นหน่วยระดับปฏิบัติการนะครับ รวมทั้งยังต้องเร่งรัดผลักดันกฎหมายใหม่ๆและก็แผนงานเชิงนโยบายใหม่ๆตามพลวัตของสังคมนะครับอย่างเช่นเรื่องของวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์เรื่องของการส่งเสริมบทบาทขององค์กรภาคประชาสังคมเรื่องของการปฏิรูประบบการขึ้นทะเบียนระบบทะเบียนของคนพิการรวมทั้งเรื่องการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งตำบลมั่นมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขอบคุณครับท่านประธานครับ